สวัสดีครับ ผม นายจงจรัส ภักดีพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งคา ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านทุ่งคาครับ
ด้านกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ภายในห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเก้าอี้ตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด-19 การจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดวางไว้อย่างถูกต้อง มีป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายชื่อสมาชิก ป้ายแสดงสถิติการมาเรียน มีตารางเรียน ตารางกิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่เป็นปัจจุบัน ภายในห้องเรียนและบริเวณรอบห้องเรียนมีความสะอาดปลอดภัย มีสื่อไอทีที่พร้อมสำหรับการใช้งาน มีมุมป้ายนิเทศที่ส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ มีมุมแสดงผลงานนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้เป็นปัจจุบัน มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ และส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในห้องเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คณะครูได้ทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงอย่างมีความหมาย มีการใช้เทคโนโลยี สื่อ และบริการเพื่อช่วยเหลือทางการศึกษา มีการใช้แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการบริหารจัดการผู้เรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก การเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการประเมินการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูได้ทำการบันทึกผลการสอน นำผลการจัดการเรียนรู้มาพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆ ครูและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษากำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้อย่างสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล และหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนของการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การนำแผนไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนกลยุทธ์ มีโครงการกิจกรรมที่วางแผนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สถานศึกษาดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรของสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมายของสถานศึกษา บริหารจัดการเกี่ยวกับงานวิชาการ ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มที่เรียนแบบควบรวม หรือกลุ่มที่เรียนรวมด้วย สถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดให้มีชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการให้คุณครูเข้าร่วมอบรม ตามหลักสูตรที่ตนเองสนใจ มีบันทึกกิจกรรม PLC สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้มีความปลอดภัย และเป็นไปตามมาตรการของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สถานศึกษาดำเนินการสำรวจการเข้าถึงด้านการศึกษาของนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ รวมถึงการได้รับการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการแต่งตั้งคำสั่งครูผู้รับผิดชอบ มีแบบสำรวจนักเรียน สถานศึกษามีวิธีการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมในสังคม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สถานศึกษาดำเนินการบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจัดตั้งคณะกรรมการควบคุม ป้องกันการแพร่ระบาด โดยการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทุกภาคส่วน และปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการแต่งตั้งคำสั่งครูผู้รับผิดชอบ การขอความร่วมมือจากอสม.มาช่วยในการดูแล การบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านทุ่งคา ใช้นวัตกรรมทีมเวิร์ค ฝ่าวิกฤตพิชิตโควิด-19 ทีมเวิร์ค การทำงานเป็นทีม หมายถึงกลุ่มบุคคลที่ทำงานร่วมกัน มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ช่วยกันทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ T Teacher Technology คือครู เทคโนโลยี ครูผู้ทำหน้าที่สอน แนะนำ ประสานงาน เป็นที่ปรึกษากรณีนักเรียนมีปัญหาต่างๆ ผู้ปกครองสามารถปรึกษาได้ทุกช่องทาง โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ ครูจะเป็นทั้งใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และใช้เทคโนโลยีในการสอนนักเรียน E Enjoy เพลิดเพลิน สนุกสนาน รื่นเริง การจัดทำสื่อการสอน ใบงาน คลิปวิดีโอที่น่าสนใจ เพื่อลดความเครียดของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน ลดความตึงเครียดของผู้ปกครอง A Attitude ทัศนคติ เจตคติ การสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีทัศนคติ และเจตคติที่ดีในการเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้เกิดคุณธรรม อัตลักษณ์ จิตอาสา ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์
หอเอือนอเขื่อนเขื่อน
M Mother Manager Management Man Money Material Method Mother Manager จากการสำรวจพบว่าผู้ที่ทำหน้าที่สอนนักเรียนที่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นแม่ สำหรับนักเรียนที่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองที่เป็นผู้สูงอายุไม่สามารถสอนนักเรียนได้ ก็ทำหน้าที่เสมือนผู้จัดการ คือขอช่วย ไหว้วานคนข้างบ้าน หรือรุ่นพี่ที่เรียนชั้นมัธยมให้ช่วยสอน Management การบริหารจัดการภายในโรงเรียนของผู้บริหาร บุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ วิธีการปฏิบัติงาน W Work งาน ชิ้นงานของนักเรียน Work Procedure วิธีการทำงานของครู การกำหนดวัตถุประสงค์ การรวบรวมข้อมูลข่าวสาร การกำหนดงาน การวางแผน การทบทวนผลการดำเนินงาน O Opportunity Giving students an opportunity การให้โอกาสนักเรียน ผู้ปกครอง พูดคุยทำความเข้าใจ สนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลือ เกี่ยวกับเวลาในการทำชิ้นงาน การแก้ไขงาน ลดความกดดันของนักเรียน ให้นักเรียนสามารถทำงานได้ด้วยตนเอง การสอบถามครูผู้สอน รวมไปถึงการพัฒนางานเพื่อเพิ่มคะแนน R Role Research บทบาทแต่ละคนเข้าใจและปฏิบัติตามบทบาทของตนเอง และเรียนรู้เข้าใจในบทบาทของนักเรียน ผู้ปกครอง ครู ผู้บริหาร Research งานวิจัย ครู เก็บรวบรวมข้อมูล โดยวิธีการต่างๆ เพื่อวิเคราะห์นำมาแก้ไขปัญหาผู้เรียนเป็นรายบุคคล K Knowledge Knowledge Management Knowledge ความรู้ หมายถึงมวลประสบการณ์ที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ การปฏิบัติงาน มีการนำประสบการณ์ วิจารณญาณ ความคิด ค่านิยม และปัญญาของนักเรียน มาวิเคราะห์ เพื่อประยุกต์ใช้ในการทำงาน การตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหา Knowledge Management หรือ KM คือการจัดการความรู้หมายถึงการสร้างเก็บ
โทเอะ โทเอะเท โดอุโงดุง โด
อัปเดต
อะ
และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้
โดอะโกดับ โดอะโบดับ
ผลการดำเนินงาน Teamwork ฝ่าวิกฤตพิชิตโควิด-19